สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เกษตรอินทรีย์สุกราว ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนครนายกครับช่วงปีใหม่ครับ ก็เลยมาชิมร้านกาแฟร้านหนึ่งที่ก็ชื่อว่าร้านกาแฟกลางนาคาเฟ่นะครับ ซึ่งก็มีอาหารขายหลายๆอย่างด้วยกันก็อยากให้ท่านผู้ชมมาชม แล้วก็บรรยากาศที่เขาขายกาแฟในทุ่งนานี่เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศในบริเวณร้านกาแฟครับท่านผู้ชม ยังมีรถลูกค้ามาเยอะเหมือนกันครับท่านผู้ชมมาใช้บริการ เยอะครับ อันนี้มุมสวยๆครับท่านผู้ชมมุมถ่ายภาพครับ นี่ครับ ร้านกาแฟ กลางนาคาเฟ่ครับ นี่ฮะ ก็จัด มุมได้สวยครับมุมถ่ายภาพถ่ายรูปครับ นี่ฮะ นี่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนาครับอันนี้ข้าวครับ เนี่ยทำนาจริงๆฮะเนี่ยข้าวก็จะสุกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นซุ้มอยู่นั่นก็ ผู้คนก็มาเที่ยวกันก็กำลังจะ กินกาแฟกินข้าวครับบางคนก็กินข้าวกินกาแฟนั่งชมวิว บรรยากาศ ดีๆครับร่มเย็นแบบสบายๆครับในช่วงวันหยุดหลายๆวันช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ เขาก็เลยมาเที่ยวกันครับเนี่ยท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ชมภาพไปพร้อมๆกันครับ ก็ได้ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็เอามาพร้อมกันครับ นี่ต้นข้าวครับท่านผู้ชมไม่รู้ข้าวอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ครับนี่ข้าวก็จะเริ่มสุกแล้วเนี่ย น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วครับเนี่ย นี่ฮะข้าว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรฮะ เหมือนข้าวหอมมะลิเลยครับ แต่น่าจะไม่ใช่อะต้นไม่ค่อยสูงฮะ ต้นก็ประมาณสัก น่าจะไม่ถึงเม็ดครับท่านผู้ชมน่าจะประมาณสัก50 เซนได้เนี่ย ต้นไม่ค่อยสูงครับ แต่ก็สุกแล้วครับ เก็บเกี่ยว คิดว่าประมาณสักวันสองวันเนี่ยน่าจะเก็บเกี่ยวได้ครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ นี่ฮะ ทุ่งนา เดี๋ยวจะไปชมด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมว่า เขา ทำอย่างไรบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ข้างๆครับข้างๆร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาปูนนะที่ก็ทำ ตรงกลางแล้วก็จะขุดสระครับท่านผู้ชมนะฮะ น่าจะเป็นขุดสระแล้วก็ เอาท่อมาวางครับนี่ฮะ ทำเป็นเสาครับเทปูนทำเป็นเสาข้างบนก็เป็น ชั้นขาย พวกกาแฟอะไรพวกนี้นั่งกินกาแฟได้ครับนั่งดื่มกาแฟได้เนี่ย ถ้าท่านใดที่มีโอกาสได้อยากมาเที่ยวนครนายกก็แวะมาได้นะครับ เผอิญแล้วผมมาเที่ยว เขื่อนด่าน ชลประทานเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับก็เลยมีโอกาสมา แวะร้านกาแฟครับ ก็เลยได้เอาภาพบรรยากาศในร้านกาแฟเนี่ยเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับเนี่ยถนนหน้าร้านนะท่านผู้ชม นี่ครับ เนี่ยตอนนี้รถก็ ทยอยเข้ามาแล้วครับ ในป้ายก็เขียนบอกว่าที่จอดรถฟรีครับอยู่ด้านขวามือครับ อันนี้ก็จะเป็นกังหันลมครับท่านผู้ชมอาจารย์ท่านผู้ชมได้ดูฮะดูภาพนะครับ กังหันลม เอาภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมครับนี่ครับก็ทำเสา อันนี้จุดชมวิวครับท่านผู้ชม นี่ฮะที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับ นี่ครับ ตรงข้างล่างนี่ก็เป็นทุ่งนาครับผู้ชมที่ก็ปลูกข้าวนะครับเนี่ยข้าวหวาน บางจุดก็เริ่มเกี่ยวแล้วแต่ตรงนี้กำลังเขียวอยู่ครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมได้ชมครับนี่ครับ คือข้างบนก็จะมีสะพานลอยครับท่านผู้ชม สะพานลอยก็ทำตรงกลางนาเลยครับแล้วก็มีคนเดินแล้วจะมีซุ้มเป็นจุดเป็นจุดที่ให้ ลูกค้าเข้าไปนั่งรับประทานอาหารครับจะเป็นกาแฟก็ดีข้าวอะไรต่างๆก็ได้ นี่ครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนี่แหละครับนี่ฮะ 1 2ประมาณสัก 4-5 ซุ้มด้วยกันฮะ มันจะเป็น2แถวอีกแถวหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ พื้นที่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ฮะดูแล้วจะน่าจะประมาณสัก จะว่าทำตรงนี้น่าจะประมาณสัก2 ไร่ 3 ไร่ได้ครับประมาณนั้นแหละครับ ส่วนเสา ก็จะ ส่วนสะพานนี่เขาก็จะเอาเป็นเหล็กฮะเหล็กเชื่อม ก็มีไม้ประดับ นะท่านผู้ชมมีไม้ประดับครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมชมภาพใกล้ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะซูมภาพให้ดูให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพใกล้ๆครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านใดถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็แวะมาอุดหนุนได้ครับ ร้านกาแฟกลางนาคาเฟ่ครับ ข้างๆนี่เขาก็จะปลูกข้าวท่านผู้ชมเนี่ย ปลูกข้าว ไม่รู้ว่าเจ้าเดียวกันหรือคนละเจ้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนด้านหลังที่มองเห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นวิวภูเขาครับ นะฮะ อันที่มองเห็นเขียวๆดำๆนะฮะจะเป็นภูเขาครับ จะเป็นเขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ วิวจะเป็นภูเขาครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นรถนี่ก็คือรถที่ลูกค้าเขามาใช้บริการครับเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมภาพและคลิปต่อๆไปครับ